สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะทุกคน ค่ะวันนี้ผึ้งมีสูตรลดน้ำหนักแบบว่าเหลือเชื่อมาฝากให้กับทุกคนนะคะทุกคนเอาไหมนะโอเค เดี๋ยวผึ้งจะพาทุกคนมารู้จักประโยชน์ของน้ำผึ้งก่อนนะคะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันช่วยลดน้ำหนักได้อย่างไรนะคะ นี่ค่ะน้ำผึ้งของผึ้งน้ำผึ้งของผึ้งนะคะผึ้งใช้ยี่ห้อไทยฮันนี่นะคะทุกคนน้ำผึ้งตัวนี้คือเขาเป็นน้ำผึ้งของแบบว่าดอกลำไยนะคะทุกคนผึ้งใช้ยี่ห้อนี้มานานมากและผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งกินน้ำผึ้งมานี่สิบกว่าปีแล้วนะคะทุกคนคะ โอเคค่ะผึ้งอยากจะบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยประโยชน์เขามีมากมายทุกคนจำได้ไหมว่าประโยชน์ของน้ำผึ้งมันมีอะไรบ้าง จำไม่ได้สิท่าลืมไปสิท่าใช่ไหมโอเคนะเดี๋ยวผึ้งพูดให้ฟังนะคะว่าประโยชน์ของน้ำผึ้งมันมีอะไรมั่งทำไมมันถึงทำให้น้ำหนักเราลดได้นะคะทุกคนน้ำผึ้งเนี่ยเขาเป็นความหวานจากธรรมชาตินะไม่ทำให้อ้วนค่ะถ้าเรากินในปริมาณที่พอดีนะคะทุกคนอืม นะประโยชน์ของน้ำผึ้งก็คือช่วยลดความอ้วน ช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีนะและก็ช่วยชะลอความแก่ของเราให้เราดูสาวอยู่ตลอดไปนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะคือช่วยชะลอค่ะทุกคนค่ะนะและก็ยังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากนะคะทุกคนน้ำผึ้งนะและเขาก็ยังเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราได้ดีมากและก็ยังช่วยลด ความดันโลหิตสูงได้ดีนะคะและที่สำคัญช่วยทำให้เรานอนหลับสนิททั้งคืนแม้ว่าคืนนั้นคุณจะฝันร้ายคุณก็จะไม่ตื่นขึ้นมาแบบว่าเฮ้ยฉันฝันร้ายไม่ค่ะคุณจะหลับสนิทแบบว่าตื่นเช้าทีเดียวเลยนะก็คือหลับสนิทมากอะทุกคนเออ อืมนะ ค่ะและน้ำผึ้งนะคะยังช่วยบรรเทาอาการไอ <coughs> ด้วยนะและก็บรรเทาอาการเจ็บคอนะคะทุกคนนะและน้ำผึ้งเขายังไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่ดีในร่างกายของเราด้วยนะคะทุกคนเออโอเคค่ะผึ้งมีเอ่อสามสามแบบให้ทุกคนเลือกนะเลือกกินเลือกดื่มนะคะทุกคนนะ แบบที่หนึ่งก็คือ ผึ้งมีสองขวดขวดเนี้ย ขวดเนี้ยคือซื้อมาใหม่เตรียมไว้เพราะว่าขวดนี้มันจะหมดก็คือนะคะทุกคน ใช้น้ำผึ้งเนี่ยหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ผึ้งอยากจะบอกว่า น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาเนี่ยให้พลังงานทั้งหมดอยู่ที่เอ่อ ยี่สิบสองแคลอรี่นะคะทุกคน โอ้บีบยากนิดนึงนะก็คือหนึ่งช้อนชานะคะทุกคนหนึ่งช้อนชา กินก่อนนอนอย่างน้อยสามสิบนาทีนะคะกินก่อนนอนสามสิบนาทีแบบนี้ โอ้ย หวานมากหวานมาก โดยโดยที่เราไม่ได้ดื่มน้ำตามเลยนะคะ เพราะว่า เราจะทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะ หรือจะห้านาทีก็ได้ เราค่อยไปดื่ม ไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำ เอ่อ ปกตินะ ช่วงที่เรายังไม่ดื่มน้ำเนี่ย เราจะปล่อยให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดสารอาหาร ดูด ประโยชน์คุณค่าจากตัวน้ำผึ้งก่อนนะ แล้วเราค่อยดื่มน้ำตามนะ นี่คือ แบบที่หนึ่งค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะทุกคน ผึ้งจะไม่บีบเทลงมานะ ก็คือเนี่ย เทน้ำผึ้ง ลงไปหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะคะ เอาลงไปในแก้ว ในแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำ น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นก็เทลงไปนะคะ ทุกคน น้ำอุ่นนะ อ่า แบบที่สองเนี่ยก็คือ เขาจะไปยับยั้งการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารนะคะ ใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร เป็นแผลนะคะทุกคน น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาผสมกับน้ำอุ่นเนี่ย ดื่มลงไปเนี่ย จะดีมากๆค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะอาหารก็แน่นอนค่ะ ก็ดี และที่สำคัญหลับสนิททั้งคืนนะคะ อืม นะ นี่คือแบบที่สอง ส่วนแบบที่สามนะคะทุกคน แบบที่สามก็เหมือนเดิมค่ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชานะ หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน เทลงไปในถ้วยกาแฟของเราแบบนี้นะคะ และจากนั้นก็ใช้น้ำเย็นค่ะ ใช้น้ำเย็นเทตามลงไปนะคะทุกคน แล้วก็ดื่มก่อนนอน สามสิบ นาทีนะ การที่ใช้น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาผสมกับน้ำเย็น จะทำให้ มันไปออกฤทธิ์ช่วยย่อยอาหารและก็ทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเอาง่ายๆทำดื่มก่อนนอนเช้ามาเราก็ไปขี้ ขี้แบบว่า สบาย ไม่ได้แบบว่าอิชยะนะ นี่ค่ะคือสามแบบให้ทุกคนเลือกนะ ดื่มก่อนนอน ก็คือผสมน้ำอุ่นกับผสมน้ำเย็น หรือไม่ก็ กินเพียวๆนะ ก็คือมีให้เลือกแค่นี้ ถ้าสามตัวนี้ทุกคนทำตามไม่ได้ก็ รอดูคลิปต่อไปว่าจะมีสูตรลดน้ำหนักแบบไหนมาฝากนะ ก็เท่านั้นนะคะ เออ มันง่ายสุดแล้วก็ทุกคนค่ะ กินน้ำผึ้งหนึ่งช้อนเพียวๆก่อนนอน หรือจะผสมน้ำอุ่นก็ได้ หรือจะผสมน้ำเย็นก็ได้ ง่ายสุดๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ เป็นเคล็ดลับความสวยความงามที่แบบว่า เอ่อ กินทำให้หน้าไม่แก่ แถม เอ่อ เบิร์นไขมันได้ดี แถมน้ำหนักลดนะ ป้องกันโรคนู้นโรคนี้แก้เจ็บคงเจ็บคอ โอ้โห สารพัดนะคะทุกคนค่ะ เอาไปทำกินทำดื่มกันนะคะ น้ำผึ้งค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะทุกคน ไม่ต้องถามนะคะว่าซื้อที่ไหนนะ อืม โอเคค่ะ วันนี้อากาศร้อน โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะยังไงก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับเคล็ดลับนี้การกินน้ำผึ้งก่อนนอนได้ประโยชน์อย่างไรจำได้แล้วใช่ไหมคะว่าได้ประโยชน์อย่างไรมันเลิศมากค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่สละเวลาอันมีค่าของคุณมารับชมน้ำผึ้งไลฟ์สไตล์นะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ